ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวขาหมูต้มยำ ต่อก็เพิ่งเคยกินที่นี่แหละครั้งแรก ปกติก็เคยกินแต่ต้มยำธรรมดา ร้านนี้ต้องมีหยังให้ลองอยู่เรื่อยๆ เลยเนาะ เห็นแม่ค้าบอกว่าเมนูที่ขายดีที่สุด นั่นก็คือขาหมูตุ๋นแบบเปื่อยๆ แบบนี้เลย และเรายังสามารถเลือกน้ำซุปได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำข้น น้ำตก น้ำซุปต้มยำ แล้วก็ต้มยำน้ำตก สงสัยวันนี้ต่อต้องขอมาลองต้มยำน้ำตกแล้วแหละ ใส่ๆๆ ใครเคยกินแล้วบ้าง รสชาติมันแซ่บจี๊ดถึงใจหรือบ่ และอีกหนึ่งเมนูที่ต่อชอบมากในร้านนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวแห้ง คือเขาจะใช้น้ำซอสในการเทราดเส้นลงไปเลย รสชาติก็จะออกมาแบบว่าเหมือนกันทุกถ้วย ส่วนเมนูต่างๆ ก็แบบว่าอิ่มได้แบบน่ารักน่ารัก ใครอยากอิ่มชุดใหญ่ก็จัดขาหมู ใครรู้สึกว่าอยากอิ่มสบายๆ ก็มีหลายเมนูนะครับ ส่วนเมนูนี้ก็คือบะหมี่หมูห่อไข่ราดน้ำต้มยำ ผักสดก็สามารถกินแอมได้เลย ส่วนซิกเนเจอร์ของก๋วยเตี๋ยวนครพนมก็จะมีกระปุกสีชมพูแบบนี้ กินคู่กับพริกจี่ ขอบอกเลยว่ามันแบบว่าเข้ากันดีมาก พิกัดร้านต่ายเตี๋ยวสไตล์นครพนม อยู่ที่บ้านกลางลำพูนครับ